สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านวันนี้วันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รายการ Film Channel นำผู้ชมไปพบกับลานบุญวันศาสตร์อนุรักษ์ประเพณีไทยดั้งเดิมที่วัดประชาภิรมย์อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสปีนี้คึกคักเป็นพิเศษในวันศาสตร์หรือเรียกว่าวันชิงเปรตรับปู่ย่าตายายที่ล่วงลับไปแล้วลงมารับอาหารหวานคาวผลไม้ขนมตามประเพณีวันศาสตร์ที่ลูกหลานได้เตรียมไว้ในวันนี้ตามความเชื่อที่ยาวนานของประเพณีชาวพุทธ วันนี้ทีมงานขอชื่นชมความเข้มแข็งของชาวพุทธที่มารวมตัวกันร่วมบุญร่วมพูดคุยถามความสุขความทุกข์กันได้พบประกันในวันทำบุญและถือโอกาสได้ร่วมถวายเพลพระสงฆ์และร่วมรับประทานอาหารด้วยกันวันนี้คณะผู้จัดงานได้ให้เกียรตินายสมโชติเสาศรีอ่อนประธานชุมชนละไม้อุทิศจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยในพิธีงานวันศาสตร์และร่วมถวายปัจจัยให้กับพระสงฆ์วัดประชาภิรมย์อำเภอเมืองนราธิวาส
ครับก็
เป็นวัดศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับก็ในวันที่สี่
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องพุทธศาสนิกชน
ห้า หกตุลาคมนะครับก็
ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสทุกท่านนะครับ
เดือนหน้านะครับก็ขออนุญาตนำเรียนไปยังผู้สายชนและทราบนะครับร่วมบุญประเพณี
ครับวันนี้ก็ เป็นวันศาสตร์เดือนสิบครั้งที่หนึ่งหรือวันรับตายายนะครับของวัดประชาภิรมย์
ทำบุญตักบาตรข้าวสารน้ำตาลทรายพระสงฆ์ห้าร้อยรูปนะครับ
นะครับก็
และกำหนดประกอบพิธีทอดกฐินนะครับ
พ่อแม่พี่น้องพุทธศาสนิกชนนะครับก็ได้มาร่วม
ก็น่าจะมีเจ้าภาพแล้วนะครับเนื่องจากกำหนดวันเป็นที่เรียบร้อยนะครับตรงกับวันที่เก้า
ทำบุญเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วก็เป็นจำนวนมากนะครับ ทางชุมชนก็
พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับ
นะครับพิธีทำบุญทอดกฐินสามัคคีนะครับประจำปี
ที่ได้มาร่วมกิจกรรม นะครับซึ่งกิจกรรมนี้เราก็จัดกันทุกๆปีศาสนิกชนก็
พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ พิธีทำบุญ
มาร่วมกันเยอะมากนะครับก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ
ศาสตร์เดือนสิบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็จะได้เข้าสู่พิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารน้ำตาลทรายนะครับ
ซึ่งเราพุทธศาสนิกชนนะครับมาร่วมกัน ทำบุญ
ในวันที่สี่
ตามวัดต่างๆนะครับ
ห้า หกตุลาคมนะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์
โดยเฉพาะวัดประชาภิรมย์ก็เป็นวัดอยู่ในพื้นที่ของชุมชนประชาภิรมย์ด้วย
และพิธีทอดกฐินสามัคคีในวันที่เก้าพฤศจิกายน
นะครับ เลยทางชุมชนก็มีความยินดีนะครับที่พ่อแม่พี่น้องได้มาร่วมบุญกัน หวังว่าในบุญ ครั้งหน้านะครับในวันที่สองตุลาคมก็คงจะได้
ก็ คงเหลือ แจ้งมาว่า พิธีบุญ
พ่อแม่พี่น้องคงจะได้มาร่วมบุญกันอีกเยอะๆนะครับครับขอบพระคุณ
วันศาสตร์เดือนสิบนะครับวัดประชา
ลบ
ครับ
ภิรมย์จะมีสองครั้งนะครับ
บ้านเดือนสิบ ไปกินพองลาข้าววัดข้าวว่ากับโปยาตายายไปทุ่งทาลาดเขาจัดงานยิ่งใหญ่จะสุขหัวใจปักใต้บ้านชาติ
ทำบุญส่งตายายสุดท้ายไปชิงเป็ดมันนงเรือเหตุชิงเป็นบ้านเราไปอยู่ที่ไหนไม่สุขใจเท่าบ้านเรามีเลมีเขา
เพราะว่าบางท่านบอกว่าเอาปิ่นโตมาวัดเนี่ยเมื่อชุดแรกท่านของ ร้านเปรตนะครับก็ในปีนี้นะครับมีทางคณะกรรมการวัดนะครับ มาอาสาเฝ้าร้าน ใส่เปรตนะฮะด้วยตนเองนะครับก็ น้องๆจะยังไม่แย่งของในร้านใส่เปรตกันก่อนนะครับเนื่องจากมีทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสภ.เมืองนราธิวาสมาช่วยด้วยนะครับกรรมการวัดด้วยแล้วก็ผู้ร่วมบุญช่วยกันเฝ้าร้านนะก็อยากให้ของที่ทุกท่านได้ร่วมทำบุญนะถึงกับ บรรพบุรุษก่อนนะฮะเขาว่าให้ท่านฉันเสร็จก่อนนะครับแล้วก็ค่อยเข้าสู่พิธีชิงเปรตนะครับเพื่อให้บรรพบุรุษที่ล่วงลับนะครับได้รับประทานก่อนใน ถาวรมณีสังนะครับหรือร้อยเอกถาวรมณีสังประธานชุมชนประชาภิรมย์นะครับท่านอาสาเฝ้าร้านใส่เปรตด้วยตนเองนะครับก็มีทางคณะกรรมการวัด ผู้มีจิตอาสา
สาธุบุญใดที่บังเกิดขึ้นในจักรวาลในวันนี้ขออนุโมทนาบุญอันดีงามด้วยกายวาจาใจที่ใฝ่ดีขอจงมีอานิสงส์แห่งบารมีเกื้อหนุนมายังตัวข้าพเจ้าและผู้ที่ร่วมอนุโมทนาบุญกับข้าพเจ้าและขอตั้งจิตอุทิศบุญกุศลนี้
ลบบ้านเดือนสิบไปกินพองลาข้าววัดข้าวว่ากับโบยาตายายไปทุ่ง